แนวทางฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุยกับโต๊ะจะพาคุณผู้ฟังไปลุยกับศึกฟุตบอลในค่ำคืนนี้ เตรียมตัวไว้ให้พร้อม คุยกับโต๊ะจะเตรียมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย ห้า คู่สำหรับวันนี้ คู่แรกคุยกับโต๊ะว่าเลือกเชียร์เป็นทีมเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์ตอนเวลา ห้าทุ่มครึ่งที่สนามซิกแนลอีดูนาพาร์ค โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต่อฮอฟเฟนไฮม์ครึ่งควบลูก คู่ที่ สอง คุยกับโต๊ะว่าเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่าง เอ เอส โรมาที่บุกไปเล่นในบ้านของกาญยารีตอนเวลา สามทุ่มตรง ที่สนามยูนิโปโดมุส เอ เอส โรมาบุกไปต่อการยารีลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่ สาม คุยกับโต๊ะว่าเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่างโบโลญญาที่บุกไปเล่นในบ้านของลาซิโอตอนเวลาเที่ยงคืนที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโก โบโลญญาเป็นรองให้กับลาซิโอลูกควบลูกครึ่งที่แฮนดิแคปปอปอ คู่ที่ สี่ คุยกับโต๊ะว่าเลือกเชียร์เป็นทีมเจ้าบ้านอย่างนาโปลีที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสตอนเวลาตีสองสี่สิบห้าที่สนามสตาดิโอดิโกมาราโดนา นาโปลีเปิดบ้านต่อยูเวนตุสแฮนดิแคปปอปอ และคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้คุยกับโต๊ะว่าเลือกเชียร์เป็นทีมเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลตาบิโกตอนเวลาตีสามตรงที่สนามเอสตาดิโอเบอร์นาเบล เรอัลมาดริดเปิดบ้านต่อเซลตาบิโกลูกครึ่ง ก็จบกันไปสำหรับแนวทางฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากรับชมกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ